ปัจจุบัน ประชาชนถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ และสิทธิมนุษยชน มีให้เห็นมากมายหลายมิติ อีกทั้งลักษณะการกระทำละเมิดยังมีความซับซ้อน และทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เป็นองค์กรที่ส่งเสริม คุ้มครอง และสร้างหลักประกันสิทธิเสรีภาพ และสิทธิมนุษยชนให้กับประชาชนคนไทย โดยเป้าหมายสูงสุด มุ่งเน้นให้การละเมิดสิทธิมนุษยชนลดลง ซึ่งมีดัชนีชี้วัด 4 มิติ ได้แก่ 1. มิติด้านสิทธิในชีวิต และความปลอดภัยในร่างกาย 2. มิติด้านสิทธิในด้านกระบวนการยุติธรรม 3. มิติด้านสิทธิในการแสดงออก ความเป็นส่วนตัว ครอบครัว และชื่อเสียง 4. มิติด้านสิทธิทางเศรษฐกิจ และสวัสดิการสังคม ทั้งนี้การประเมินจะเปรียบเทียบกับสถิติ การละเมิดสิทธิมนุษยชนด้านต่างๆ ในห้วงระยะเวลาก่อนและหลังการดำเนินงาน
กรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเนี่ย มีวิสัยทัศน์ที่เรากำหนดร่วมกันกำหนดไว้ว่า เราจะสร้างสังคมให้เป็นสังคมที่รู้หน้าที่ เราจะสร้างให้สังคมเนี่ยเป็นสังคมที่เคารพสิทธิมนุษยชน เราจะสร้างให้สังคมนี้เป็นสังคมที่ได้รับการคุ้มครองอย่างเป็นธรรม เราจัดทำแผน สิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับที่ 4 แล้วนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 10 ด้าน 12 กลุ่มเปราะบาง อีกหนึ่งแผนคือเราเรียกว่าแผนธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน เรา ทำตามคำแนะนำของ UN หลักการของ UN นะครับก็คือการคุ้มครองเคารพแล้วก็เยียวยา แผนนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้การคุ้มครองสิทธิของคนในประเทศนั้นมีมาตรฐานดีขึ้น ทั้งภาคเอกชนและภาคประชาชน ภาคประชาสังคมที่จะเข้ามา ร่วมกันทำให้การละเมิดสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยลดลง
ซึ่งเสียงของประชาชนเหล่านี้คือเสียงยืนยันของผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม หลังจากที่ทุกภาคส่วนได้ดำเนินการตามแผนข้างต้น
หลังจากที่ได้มีแผนนี้ลงมาเป็นแนวทางในการทำงาน ทุกวันนี้ผมตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้บริการประชาชนอย่างดีที่สุด และเท่าเทียมกันครับ
ตั้งแต่เจ้าหน้าที่มาให้ความรู้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยตอนนี้ก็คือจะรู้ว่าอันนี้นะทำไม่ได้นะอันนี้ละเมิดนะอันนี้ผิดกฎหมายนะคือแถวเนี้ยจะสงบเรียบร้อยไปเยอะเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้นะคะเด็กๆเนี่ยรู้จักเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันค่ะ เขาไม่ล้อชื่อพ่อ ชื่อแม่ล้อหน้าตาหรือล้อสีผิวกันแล้วนะคะ เด็กๆทุกคนน่ารักขึ้นมากเลยค่ะ
เมื่อสังคมรู้หน้าที่มีการเคารพสิทธิมนุษยชน และได้รับการคุ้มครองอย่างเป็นธรรม จะทำให้การละเมิดสิทธิเสรีภาพ สิทธิมนุษยชนลดลง คนในสังคมจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข